ขอถวาย ความนอบน้อมแด่องค์พระผู้มีพระภาคเจ้า ขอถวายความเคารพ แด่พระเถรานุเถระทุกรูป ขอเจริญพรท่านสาธุชนทั้งหลาย ซึ่งมีท่านนายอำเภอเป็นประธาน ในการนี้ ดังนั้นวันนี้ เป็นวันที่ พุทธบริษัทของเรา มีการแสดงออก ด้วยการได้รับทราบทางหูทางตา เพื่อที่จะเป็นมงคลแก่ตนเองก็คือการ เจริญพุทธมนต์ เพื่อที่ถวายเป็นพระพรชัยมงคล ดังนั้นท่านสาธุชนทั้งหลาย การกระทำสิ่งใดๆนั้น เราจะต้องมีหลักฐาน ในการยืนยันว่าน้ำจิตน้ำใจของเรานั้น แสดงออกเป็นประการใด เช่นในวันนี้เป็นวันที่ทาง อุบาสกอุบาสิกา ทางตำบลเขตหนึ่งของเสมา แต่มาขอสถานที่ ที่วัด พระธาตุเสมานคร จะเป็นสถานที่ ทำชีวิตให้เป็นมงคล เมื่อเราไปเห็นการแสดงออก ก็คือการ จัดโต๊ะหมู่บูชา เพื่อถวาย เป็นมงคล แก่ตนเองและทางพระมหากษัตริย์ เราก็รับทราบแล้วว่าท่านทำด้วยจิตใจอันเป็นมงคล ทำด้วยจิตใจอันมีศรัทธา สร้างความเลื่อมใส ต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ และต่อพุทธศาสนา และชาติของเราก็ด้วยการแสดงออก ดังนั้นเครื่องหมายตัวนี้เป็นเครื่องหมาย ของความดี ด้วยกันเท่านั้น เครื่องหมายที่ตั้งได้นั้นในทางพุทธศาสนา ท่านก็มีกฎเกณฑ์ ตั้งไว้ให้พุทธบริษัทพึงปฏิบัติ กฎเกณฑ์ของท่าน ได้ตั้งไว้ที่ชื่อว่าโอวาทปาติโมกข์ ท่านบอกว่ามีหลักสาม อุดมการณ์สี่วิธีการหก เราจะไปในหน้าที่ใดๆก็ช่าง จะต้องเอาหลักสาม อุดมการณ์สี่วิธีการหก ไปใช้เพื่อ พัฒนา ระดับจิตของเราเป็นที่ตั้ง และระดับวัตถุติดตามมาด้วย ตามนัยยะดังที่อาตมาภาพได้กล่าว คำว่าอุดมการณ์นั้นเป็นเครื่องที่ยึดเหนี่ยวน้ำใจ อย่างญาติโยมท่านสาธุชน มีอุดมการณ์ ในการสวดสารพัน นี่เรียกว่าอุดมการณ์ สวดเอาอีหลีหรอ สวดพัดก็เรียกกระดอนะ นี่ก็ว่าอุดมการณ์แสดงออกให้สุดๆเลยเมื่อมันถึงวันที่เราแสดงออก แต่วันก็ไม่ให้แสดงอย่ายึดเลย ให้ทำไม่ได้ที่การแสดงออก แล้วก็เรียกว่าอุดมการณ์มันมีอยู่ใน เพลงที่สวดมาหลวงพ่อก็เรียกว่าจำจำตามเขามา พระเอกในเรื่องนั้นก็คือคุณทองไง พระเอกชื่อทอง แถมยังเป็นตัวโกงอีกด้วยซ้ำ ที่เรียกว่าอุดมการณ์ความคิดผิดกัน ทางมารดานั้นก็มีอุดมการณ์ เมื่อวันขึ้นสิบห้าค่ำ แม่จะต้องไปทำบุญตักบาตร แต่คุณทองนั้นไม่ไป อยากจะทำนาให้มันเสร็จ ไอ้วันพระเนี่ยเป็นวันทรมานตั้งใจพระในใจโยมผู้ควรจะได้ฉันดีโยมเลยเอาอยู่นั่นแหละ เออคุณทองไอ้ แหงคอตั้งอยู่เหรอ เหมือนไอ้อีเขามาทรงถึงเทียมันหิวพอเฮียงเลยเนี่ย ที่ตายตาร้ายเลยเนี่ย เห็นไว้ท้องหมูเลยเนี่ย ไอ้แม่ก็เฝ้าสั่น ไอ้พระก็สวดลงอย่างเทีย โอ้ยเป็นเวรเป็นกรรมเลยพอสวดเสร็จมันป่าเขากับสามโมงเช้าป่า มันคักกันไป ความโกรธในโยม โกรธแต่เจ้าของไอ้ค่อยชั่ว พอเห็นสาเหตุแห่งความโกรธขึ้นใหญ่เลยทีนี้ ความโกรธขึ้นใหญ่ฮะ พอขึ้นใหญ่ทำยังไงโยมแถมยังมีอุปสรรคมาอีก ไอ้แม่เจ้ากรรมข้าวใส่กระติบน้อยๆเท่ากำปั้นเนี่ย คือเอาไปให้พระเหมือนต้องไปคิดอุดมการณ์ของมัน แม่นี่คือว่าใจคืออีแบ่งไปหาพระพระพวก เอาเขาไปกูทอดเนี่ยท่านที่ยิ้มท่านบัดเอาให้พระโอ้โหท่านตอนไหนก็บอกว่าแห้ง ก็เลยอุดมการณ์มันผิดใจกันพอมาเห็นเป็นสุดท้ายคืออะไรมันเกิดขึ้นที่โยม ก็ต้องฆ่าความโกรธเลยแหละคุณทองก็ฆ่าความโกรธโดยการฆ่าแม่ แต่ในทางพุทธศาสนาเขาบอกว่าต้องฆ่าด้วยใจที่มีกิเลสไม่ใช่ว่าฆ่าด้วยตัวนั้น แล้ววันนั้นมีเหตุที่อาตมาภาพ ไปพอดี ที่กองข้าวน้อยเห็นโยมเขา เขาไหว้กันนะนะอีกคนหนึ่งมันทักท้วงความคิดมันไม่ตรงกันเนี่ยระวังดีๆนี่โยม ความคิดไม่ตรงกันโดยเฉพาะอย่างยิ่งสามีภรรยา อย่ามีอุดมการณ์แตกต่างกันเป็นเด็ดขาด ก็มีคาถาฝากเอาไว้ คาถาคืออะไรล่ะโยม เขาบอกว่าเอาใจกัน เข้าใจกันต้องเอาให้ได้เนี่ยถ้าเอาไม่ได้ปัญหาจะเกิดขึ้น พอดีมีโยมผู้หญิงเขาก็ไปกราบ พระธาตุของเขาน้อย แต่โยมผู้ชายเนี่ยเขาไม่รู้ว่าความหมายพระธาตุของเขาน้อยคืออะไร เขาก็พูดกันมากันมามาเข้ากันยืนอยู่ตรงนั้นนะเฮ้ยที่ไปไหวมันยัง บอกลูกทรพีเนี่ย โยโยมทั้งที่ไม่รู้ความหมายแต่พูดอย่างดังเลยนะ เออนี่เขาบอกว่าความคิดมันไม่ตรงกัน อาตมาภาพก็ไม่ ไม่พูดหรอก จะไปพูดทำไมโยมคนโง่ก็ปล่อยมันโง่มายี่สิบสี่ชั่วโมงอ่ะ กลัวมันจะฉลาดก็แล้วแต่มันจะเกิด ไอ้พวกเช่นนี้พระพุทธเจ้าไม่สอนหรอกปล่อยให้เป็นดอกบัวในโคลนตม สอนก็ไม่ไหว สุดก็ไม่ขึ้น แต่ทั้งที่ที่พระธาตุของข้าน้อยนั้นเขาสร้างด้วย จิตสามัญสำนึก ว่าแม่นั้นคือพระอรหันต์ ประจำชีวิตของบุตรธิดา ก็เลยไม่มีอะไรที่จะแก้ บาปที่ตนได้ทำเพื่อให้ลดลงสักเล็กน้อย ลูกชายก็เลยมาสร้างพระธาตุเรียกว่า พระธาตุเจดีย์ แล้วก็เอาอัฐิแม่บรรจุเอาไว้ โยมนั้นก็คงจะเข้าใจผิดจนป่านนี้นะแต่มาเจ้าไม่เห็นหน้ากันอีกเลยเขาบอกว่าอีกาพี่ใหญ่ ไอ้คนทรพีธาตุนั้นไม่ใช่ธาตุทรพี ธาตุที่เขามาขอเข้ามาบิดามารดาโดยการสร้างธาตุถึงวันเวลาก็มากราบมากราบแต่จะให้บุญกรรมมันลดละนั้นเป็นไปไม่ได้ ส่วนดีก็ไปตามส่วนดีส่วนที่ไม่ดีก็เป็นไปในตามส่วนไม่ดี ประดุจดังในสมัยพุทธกาลโยมก็คงจะรู้จักใครคนนั้นก็คือพระเจ้าอชาตศัตรู ด้วยกิเลสที่หมกมุ่นในหัวใจเขาบอกว่าพ่อนั้นบริหารประเทศชาติไม่ทันใจ โยมเอาไว้นะ ใกล้ที่บริหารประเทศชาติแล้วนะ ต้องเอาให้ได้คนดีนะมันไม่อยู่ไม่กี่คำหรอก หนึ่งต้องดูประวัติที่ดี สองดูความประพฤติให้ดีสามดูประโยชน์ดูคนมีสามตัวเรียกว่าสามตัวพอ ถ้าหากว่าโยมทำได้สุดเลยได้ผู้นำได้ผู้นำสามปอตัวนี้ให้ได้ แล้วในสมัยโบราณกาลนั้นที่กล่าวอชาตศัตรูนั้นก็เลย มีคนมาเป่าหู คนเป่าหูก็คือพระอีกแหละ เออเลือกตั้งวันนี้ก็คงจะมีพระเป่าหู อย่าให้พระเป่าได้นะพระนี่ไม่มีอะไรก็ไม่ให้สิทธิ์เท่านั้นแต่ ภาษาบ้านเราเสียงเลย ไปหาหาเสียงหาอะไรกับเขาทั้งที่ไม่มีสิทธิ์นะมันอดไม่ไหวกิเลสมันขึ้นมาตามันมืดเนี่ยเหมือนไอ้ท้องตามันมืด ก็เลยเอาเพื่อเอาชนะใจเจ้าของเนี่ยอชาตศัตรูอยากขึ้นปกครองเพราะเขาเป่าหูขึ้นคือใครพระพระคือใครก็คือพระเทวทัตพระเทวทัตคือใครเป็นพี่เมียของพระเจ้าชายสิทธัตถะ ก็อยู่ใกล้ๆกันนั่นละ ศัตรูก็อยู่ไกลดอกกันนี้เรียกผู้ใหญ่บ้าน คะแนนที่ขาดกันอยู่มองใกล้ๆนั่นละ บ่ไกลหรอก เออ อ่ะ ฟังไปเหรอไอ้แค่นั้นนะคติเลือกคนดีต้องมีสามปอหนึ่งปอประวัติ สองปอประพฤติสามปอประโยชน์ ถ้าสามตัวนี้มาบรรจบครบแล้วนำมาซึ่งสันติสุข ขอกรุณาโยมเรียกบุคคลผู้นั้น ตามใจของโยมเธอ ก็ขออนุโมทนาท่านทางนายอำเภอพร้อมด้วยคณะและญาติโยมทั้งหลายจงมีอายุมั่นขวัญยืนตลอดกาลตลอดไปทุกท่านเทอญขอขอบคุณครับ